ตอนนี้เราจะพามาดูแก๊งหรือฝูง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับผมนี่คันแรกก็จะเป็นวานนะครับผมวาน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หัวเถิกนะครับก็จะมีรถไอ้เน่ารถผมนะครับผมแล้วก็จะมีอีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นคันสีแดงนะครับลูกเท่าไหร่
หกเจ็ดชักเจ็ดครับ
กูไม่เชื่อมึงหรอก
เอ้า
ฝูงนี้นะครับผมอันนี้ห้าหกอันนี้ห้าเก้าอันนี้ห้าสี่
โอ้โห
ห้าสี่อันนี้อันนี้หกหกครับผมรถผมลูกเล็กสุดนะครับผมแต่ว่าผมมีของดีไว้อยู่เพราะว่าใครโดนผมแซงผมก็มีคลิปนะครับใครพูดอะไรไม่ได้เพราะว่าวันนี้ผมผมเอาจริงนะครับผมนี่แล้วก็ถอยหมวกมาใหม่นะครับผมเป็นอะไร
ยากยาก
ครับผมของ ไอ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับผมนี่ครับแล้วก็จะเป็นลีดลีดหนึ่งสองเว็บไอประมาณสามลีดสี่ห้าประมาณห้านะครับเกียโน่หนึ่งคันนะครับผมของไอนั่นเองผู้สนับสนุนของเรานะครับผมปาล์มเอ็นทีนะครับนี่อันนี้เสื้อตัวเก่าเลยนะแล้วก็ตัวใหม่นะครับผม นี่แล้วก็โกลลันนิ่งนะครับ เจ เอ็ม เอ็น ที ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ขายแล้วเพราะว่าเป็น limited edition ไปแล้วเดี๋ยวเราเดินทางเอ้ยมึงพูดอะไรเยอะแยะมากมายวะฮะ
ประธานไก่ เค ดี อาร์ เนี่ย
มึงพูดอะไรเยอะแยะมากมาย
พี่นายอ่ะ
ฮะ
ครับผม
มึงอย่ามึงอย่า
อะไร เออ
มึงเจอกูแน่วันเนี้ย
ก็สำนักเดียวกันแล้วจะมานี่ทำไม
นี่นี่มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่เห็นที่ตั้งกล้องไหม
เออไอ้เหี้ย
เห็นที่ตั้งกล้องไหม
ลืมเอามา
เห็นป่ะนี่หลักฐานนะนี่หลักฐานชั้นดีเนี่ยวันนี้ใครโดนแดกเนี่ย
โอ้มาเหรอครับ มองมองไม่เห็นหรอกบอกก่อนไกลเกิน
<laughs> นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะอยู่ท้ายสุดเลยแล้วพอเขาเปิดกระเร่งปุ๊บกูจะเลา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 ะไปแล้วจะดูว่าเอ้ยใครคันหนึ่งคันสองคันสามที่วันผมแดก
แล้ว รถผมนี่บังทางโหดมากเลยนะผมจะบอกให้ขวางเละเทะหมดแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยสกัดดาวรุ่งเหรอ
ผมทำผมผมทำขบวนเละแค่นั้นแหละเออ
อ๋อได้ได้ได้ไปเดี๋ยวถ่ายรูปกันสักหน่อย
จะจะไป
โอเคครับมาเปิดคลิปมาก็ยังไม่ได้หวดกันนะครับผมเพราะว่ารถของเรานะครับเกิดอาการอุบัติเหตุนะครับผมก็คือรถคันแดงเนี่ยเป็นรถของพี่ชายผมนะครับเขาชื่อว่าตังลูกขนาดหกเจ็ดชักเจ็ดนะครับผมมีอาการก็คือว่า MAP sensor อาจจะเสียนะครับผมขี่แถวบ้านไม่เป็นไรครับแต่ออกมาก็พังแล้วนะครับผม <laughs> ต้องทำใหม่อีกเยอะนะครับผมอาการนี้มันเรียกว่าอะไรนะครับผมแต่ก็เปลี่ยนหัวเทียนแล้วมันก็ยังไม่หายน่าจะต้องกลับไปแก้ไปจูนนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณในคลิปนี้นะครับผมสำหรับผู้สนับสนุนของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นของป้ามนนทวัฒน์นะครับผมหรือนนทวัฒน์โคตติ้งนะครับผมนะน้ำยาของตี เอ็กซ์ สอง นะครับผมหรือไม่ก็เป็นถุงมือนะครับผมถุงมือของ เจ เอ็ม เอ็น ที สามารถกดได้ในตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะครับ เช็ครถเช็คอะไรเรียบร้อยนะครับผมแล้วเราก็จะไปเติมน้ำมันกันที่ปั๊มแห่งหนึ่งนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าปั๊มชื่อว่าอะไรนะแต่ว่ารอบต่อไปเนี่ยเราจะหวดกันแบบเต็มที่เต็มเหนียวเลยนะครับผมทุกคนรอชมเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปภาคนะครับผมเพราะว่าผมมาติดกับตัวรถไม่ได้ติดกับหมวกนะครับผมเสียดายหมวกนะหมวกเพิ่งซื้อมาใหม่นะฮะขอโทษด้วยนะครับผมแต่ผมจะพากไปเรื่อยๆใครที่รำคาญเสียงผมก็ฟังหน่อยฟังทนหน่อยฟังทนหน่อยขอร้องเหอะขอร้องเหอะต่อไปนี้จะเป็นการหวดแบบจัดเต็มนะครับผมใครที่อยู่ท้ายอยู่หัวนะครับเอาไปพูดได้เลยนะครับว่าโดนผมแดกนะครับ ไป
อย่าอย่าจอดนี่จอดปั๊มไปจอดปั๊มไปจอดปั๊ม
โอเคครับ ตอนนี้เราแวะปั๊มนะครับผม ปั๊มตรงไหนผมไม่รู้ ผมไม่เข้าใจนะครับผม แต่รถผมก็มาหัวนะวันนี้ สบายสบายเลยชิวๆนะครับผม นี่นี่อันนี้คือรถของเรานะฮะ นี่นี่นี่ ว้าว นี่อันนี้ก็จะเป็นลูกใหญ่ทั้งสองคัน แต่ว่ารถผมมาหัวนะครับ ไอ้นงไอ้เน่าผมโดนหมด เดี๋ยวมีคลิป เดี๋ยวมีคลิป เดี๋ยวผมเปิดคลิปไปดู เปิดคลิปไปดูว่ารถไอ้เน่าโดนแบบไหน
ดูตูดครับ
ดับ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 พอพอพอ
ไม่ไม่คันนู้นคันนู้นคันนู้นผมผมไม่ได้
อ๋อคันนู้นเหรอ อะไร
เดี๋ยวคุณเปิดพร้อมผมแล้ว
เอ้ยอย่า
รถผมมันสาย
หลังถนนหลังถนนมีข้ออ้างอยู่แล้วจะโดนก็คือโดน
ไม่รถผมมันสายเดี๋ยวมันเสียอาการ
เอาได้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 เสมอ
เดี๋ยวเปิดพร้อมกันแล้วคุณอ่านคลิปเลยนะ
ได้ได้น้องได้อยู่แล้ว
ไม่เสียไม่เสีย
เอ้ยได้อยู่แล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เราจอดรออีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมเพราะว่ารถหัวหัวเขาอยู่นั่นน่ะเราแรงที่สุดในกลุ่มครับเราก็เลยต้องมาหัวก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มายัง
มาแล้ว
เอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยกลุ่มเรามา
แต่พวกเราแม่งหมอบทั้งทางจริงด้วยเล่นไม่พักเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงไม่เคยหมอบเลยนะเว้ย
ร้อง
ไม่เคย
แหมไปฮะตะแดนออกไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เคยแล้วเว้ยไม่เคยแล้วเว้ย
ร้องบอกไม่เคยหมอบก็ว่า
เฮ้ยไม่เคยครับผมรถก็อยู่รอดทุกคันนะครับผมก็มีคาร์ลงคาร์ลื่นกันบ้างรถแรงต้องคาร์ลื่นสจก็ได้กล่าวไว้
ได้ จริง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 อันนี้สาระ
ครับผมกลุ่มเรามาแล้วนี่ นี่ เข้าปั๊มเลยเข้าปั๊มเลยเข้าปั๊มเลยเดี๋ยวตามไปเข้าปั๊มเลยเข้าปั๊มเลยเข้าปั๊มเลย เข้าปั๊มเลย เข้าปั๊มเลยเข้าปั๊มเลย ไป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 โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราต้องเข้าปั๊มก่อนเพราะว่าเราต้องไปพักรถกันนะครับเพราะรถเรา
เอาแล้วเจ๊คืออะไรพี่บอยคืออะไร
ร้อน <laughs> ไปครับไปไปเข้าปั๊มเข้าปั๊ม
โอเคไปเดี๋ยวเจอกันในปั๊ม
รถเราเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับผมก็คือสายน้ำมันเนี่ยมันหลุดใช่ไหมช่างตัง
ใช่ครับใช่
ใช่ครับสายน้ำมันคันนี้มันหลุดนะครับผมนี่นะครับผมอันนี้ก็เป็น step เลยครับ
ห้าเก้าชักห้าครับ
ห้าเก้าชักห้านะครับผมแต่ว่าสายน้ำมันแตกครับแรงดันน่าจะเยอะเกินนะครับโอเคครับตอนนี้เรากำลังทำรถแต่ว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้คือแก๊งเราครับผู้อยู่รอดอยู่รอดทุกคันนะครับผมแค่สายน้ำมันรั่วซึมเฉยๆนะครับโอ้โหแต่ว่าตรงนี้แบบหอมมากเลยกลิ่นน้ำมันเครื่องเนาะ แจ่มเลยนี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับแล้วเราก็ไปที่เขื่อนกันนะผม โอเคครับทุกคนตอนนี้รถก็เกิดอุบัติเหตุอีกหนึ่งอย่างนะครับผมเราขี่หน้าร้อนยังไงมันต้องยางรั่วอยู่แล้วนะครับผมและยิ่งยางเล็กอย่างนี้นะครับอันนี้คือเกิดอุบัติเหตุคือยางรั่วนะครับผมชมหน้าของผู้โชคดีคันแน่ เรียบร้อยครับแต่ไม่เป็นไรเพราะเรามีพี่ใหญ่อยู่พี่ใหญ่ฝ่ายยางหน่อยเลย
ได้ครับเดี๋ยวผมทำให้นี่เอายาเอามึงเคยดูไหมที่เอาฟางยัดยัดมา
เปลี่ยนเลยดีกว่าเปลี่ยนเลย เออเออ
เฮ้ยเอาดี
เจ๊เอาเจ๊เอา
เอาแล้วยัดจริงนะเนี่ย
เออยัดจริง
เฮ้ยเอาดี
เอายัดจริง เอาไฟไหม้นะไฟไหม้ได้จริงนะ
ขี่ได้แล้ว ขี่ได้ได้ขี่ได้ผมผมผม
เบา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 ทริปนี้ก็คือดีครับเรามีรถรถใหญ่ครับ
คันคันกันไป
เอาออกให้หน่อยดิ
โอเค ถอยเลยถอยเลย ถอยมาเลยถอยมาเลย เราขึ้นรถกระบะนะครับผมเพราะว่าเราต้องเอายางไปปะนะครับโอเคเราเดินทางกันต่อครับเรื่องนี้ไม่มีเรื่องยากไป โอเคครับตอนนี้เราหาที่ป่ายางได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้เป็นร้านของช่างหมายคอนยกนะครับผมเป็นไงความรู้สึกนี้
วาสนาผมแท้ๆเอาสับมันจะได้เด้งหน่อยนะ
บอกแล้วจะใส่ยางเล็ก โอเคครับทุกคนก็เหลืออยู่รอดทุกๆคันนะครับผมไม่มีคันไหนเจ็บหรือป่วยหรืออะไรก็ตามนะครับมีแต่ว่ายางรั่วสายน้ำมันแตกอะไรแค่นี้ครับ service ปกตินะครับผมนี่ร้อนๆกันเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับแล้วเราพากันไปเล่นน้ำนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เล่นน้ำกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมผมไม่ได้ถ่ายตอนเล่นน้ำให้ดูเพราะว่าก็เล่นน้ำอ่ะมันไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายอ่ะช่องไอไอมันถ่ายเล่นน้ำอยู่ก็ไปดูช่องไอไอนะแต่ว่าช่องผมมันเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับอะไรเงี้ยถ่ายแบบตอน service แทนตอนอะไรเงี้ยอันนี้ครับ นี่ก็เป็นรถพี่ชายของผมอีกหนึ่งคันนะครับผมก็คือว่าอาการก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ปุ๊บปั๊บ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 อยู่
จะเป็นซีวานะ
นะครับแล้วก็คันนี้นะครับก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนกันเร่งร้อนร้อนร้อนแรงร้อนแรงแต่คันนี้ติดกล้องเดี๋ยวเอากล้องหนูติดไปเลย
โอเคครับ
แล้วลองลองขับดูว่ามันเป็นไงแล้วก็เดี๋ยวรอปามาครับปามันจะมาถ่ายคลิปนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากดูช่องปาล์มก็ไปติดตามนะครับผมสปอนเซอร์หลักของเรานะครับอันนี้เรากำลังรื้อเพื่อที่ว่าจะเช็ค map ไม่รู้ว่า map มันเสียหรือว่า map มันเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวลองดูไปไปเรื่อยๆครับวันนี้ขอให้ทุกคนชมคลิปกันยาวๆ
พี่ไม่ร้อนหรอกแต่เหงื่อท่วมแล้ว ชัดดิ
วันนี้เรามาสวนลุงเล็กกันครับ ร้อนมาก อยากกลับบ้านนอนแล้วเนี่ย
บอกได้คำเดียวเลยว่าร้อนมาก หรือไปสนทนาอะไรกันเนี่ย
โอเคครับทุกคนนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe อาจจะจบตรงนี้นะครับผมหรือว่ามีอะไรต่อเนี่ยครับผมก็จะถ่ายให้ดูแต่ตรงนี้ก็ขออนุญาตปิดคงปิดคลิปก่อนแล้วครับวันนี้ก็ จบคลิปนี้นะครับผม นะครับไม่มีพังนะครับไม่มีเครื่องระบงระเบิดนะครับมีแต่ยางรั่ว แล้วก็แบบว่า
คนก็รั่วด้วยครับ
สายน้ำมันหลุด
สายน้ำมันอะไรพวกนี้ครับปกติไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายครับมาเที่ยวได้นะครับ บ้านเรามีสิ่งที่เที่ยวเยอะแยะมากมายครับ ที่นี่มีนามว่าน้ำตกวังบอนครับ โอเคครับทุกคนไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับที่นี้ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ